ค่ะคุกกี้ Maxim นะคะ วันนี้มีของมา เอ่อมารีวิว ให้ทุกคนได้ลองใช้กันดู มันรสมากก็เลยมาบอก นี่ เห็นไหมมันเงา แพ็กเกจแบบพรีเมียมมากไฮโซ ชื่อว่า BOTO BEE พรีเมียม ช่วยเรื่องอะไร ทุกคนอาจจะงงกล่องอะไรช็อกโกแลตปะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ยเข็มฉีดยา ไม่ใช่ มันคือเซรั่ม ช่วยกระชับผิว แกะมาแล้ว อันนี้คือลองใช้มาแล้วนะ ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแหละ อืม โบโต เออ ข้างกล่องเขาเขียนว่า BOTO BEE Natural Botox ก็คือโบท็อกธรรมชาติ ช่วยให้กระชับ เฮ้ย
อะไรของมันนะ
ทุกคนนะคะเข้ามาต้องแซวก็คือที่ถ่ายรายการอยู่ก็เลย รีวิวไว้ก่อน เพราะว่า เออ นั่นแหละว่าง นี่ BOTO BEE นี่ ตอนแรกมันก็จะมีจุกหัวพลาสติกด้วยนะ แต่ว่าแกะออกแล้ว เพราะว่าใช้มาหลายวันแล้ว นี่ เดี๋ยวให้ดูครีม กิ๊กออกมา อุ้ยเหมือนน้ำอะไรเลย ถ่ายรูปเขาหรอ แอบถ่ายรูปเขาหรอ เดถ่ายดู
คนเดียว ทุกคนแปลกใจอะพูดคนเดียวไม่เคยเห็น
เขาพูดคนเดียวก็ได้ดิเขาพูดให้ดิเดี๋ยวมีคนเขามาดูหลายคนเลย เห็นไหมเนื้อซึมซับเร็ว นี่แห้งแล้ว เป็นเซรั่มเป็นเซรั่ม นี่เอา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 ไปโผล่หน้าเร็ว นี่อยู่กันหลายคนมากนะจริงๆวันนี้มีกองถ่ายรายการ
ไปกี้หน้าเล็กลงอะไปทำอะไรมา
ชี้ปา มีเชฟเลยบอน้าออกแนวตอบแล้วนะตอนเนี้ย ไม่มีข้าวไม่มีตังค์ซื้อข้าวกิน ไม่ใช่ ใช้นี่ BOTO BEE แต่ว่ามันแค่อาทิตย์เดียวของกี้นี่ น่าจะเห็นผลแค่แบบพวกริ้วรอยนิดหน่อยอะ
แต่หน้ามันเล็กลงเนาะเจ๊
ตรงเนี่ยตรงตรงร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ก่อนแต่งหน้าปุ๊บ ประมาณสามสี่ห้าชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดอาการร้อนๆเนี่ย หน้าจะแตกเหมือนแบบ เหมือนหน้าแบบ เคยหน้าแบบไม่ไหวแล้วอะหน้าจะย่นแบบตรงเนี้ยเป็นรอยย่นมากเลย ตอนนี้มันก็แบบเนียนขึ้น อันนี้ถ่ายรายการมาทั้งวันแล้วนะคะ อันนี้เย็นแหละ ก็ให้ไปลองใช้ดู ก็เนี่ย ตอนแรกทุกคนจะเข้าใจว่า เฮ้ยฉีดเหรอ ไม่ใช่นะ เขาออกแบบมาเป็นอย่างนี้เฉย ตัวกล่องก็อย่างนี้ ราคาโปรโมชั่นอยู่ด้วยเห็นว่า แต่ก็ลองไปหาดูหาซื้อดูนะ เลิศเลิศเลิศขอบอก ก็คือ เออ ก็เลิศอะไม่รู้จะพูดว่ายังไงอะแล้วราคาก็โอเค มันเป็นภาษาอังกฤษอะอยากอ่านให้ฟังนะ แต่อ่านไม่เป็นอะ ดูดิ ฟุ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  ไปกดพอดแล้วก็อ่านเอาเองแล้วกันนะ ไปแล้วจ้ายังไงก็ ลองหาซื้อหาใช้ดูนะ ฝากรายการด้วยรายการ Exercise นะคะ Speed Channel to Vision เก้าสิบสี่ ทุกวันศุกร์เที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง ไปแล้ว บ๊ายบาย